พระนิพพานนั้นเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติที่ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง ปราศจากบาปอกุศลธรรมเข้าไปเจือ พันพระนิพพานนั้นจึงเป็นธรรมที่สงบจึงเป็นธรรมที่สะอาดเป็นธรรมที่ละเอียดเป็นธรรมที่ประณีตเป็นธรรมที่สุขุมลุ่มลึก ผู้ที่ปรารถนาตรัสรู้พระนิพพานที่สงบระงับลึกซึ้งละเอียดเหล่านั้น จำเป็นที่จะต้องมีข้อปฏิบัติอันบริสุทธิ์ในเบื้องต้น เพราะว่าพระนิพพานนี้คือความบริสุทธิ์ใช่ไหมผู้ที่จะดำเนินไปสู่พระนิพพานนั้นผู้นั้นจะต้องตั้งอยู่ในความ บริสุทธิ์อันบริสุทธิ์นี้ถ้าจะกล่าวมาย่อๆก็มีสามอย่างบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาและบริสุทธิ์ทางใจเรียกว่าสุจริตสามประการกายสุจริตวจีสุจริตและ มโนสุจริตถ้าไม่มีสุจริตคิดหรือว่าจะได้บรรลุพระนิพพานอัน บริสุทธิ์ก็ไม่ใช่ฐานะอยู่แล้ว ทีนี้กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตนี้แบ่งเป็นวิสุทธิได้ไหมได้ไหม ได้ ความสุจริตทางกายความสุจริตทางวาจาคือเว้นจากทุจริตนั้นเป็นศีลวิสุทธิ เพราะฉะนั้นถ้ากล่าวตามสภาวะแบบย่นย่อ ศีลวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ทางกายและ วาจา จิตตวิสุทธินี้เป็นความบริสุทธิ์ทางใจคืออนาภิชฌากับ อัพยาปาทะ สมถะทั้งหลายเนี่ยนะวัตถุประสงค์ของสมถะนั้นเจริญอนาภิชฌากับเจริญ อัพยาปาทะอนาภิชฌาอัพยาปาทะคุณธรรมสองประการนั่นแหละเรียกว่าจิตตวิสุทธิหรือสมถะทั้งหลายเพราะสมถะทั้งหลายคือการเจริญอโลภะและอโทสะถ้ากล่าวโดยรวบรัดนั้นนะนะศีลทั้งหลายนั่นแหละคืออโทสะสมถะทั้งหลายเป็นอนาภิชฌาหรืออโลภะ อนาภิชฌาอโลภะนี้ก็ได้วิสุทธิอีกข้อหนึ่งคือ จิตตวิสุทธิจิตของผู้ใดปราศจากอภิชฌาและโทมนัส จิตนั่นแหละเป็นจิตที่เป็น จิตตวิสุทธิหรือสมาธิหรือจิตตสิกขาหรืออธิจิตตสิกขาหรือสมาธิขันธ์ ทีนี้ข้อสุดท้ายคือสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิได้แก่ปัญญาปัญญานั้นแบ่งตามระดับแล้วกล่าวตามวิสุทธิได้ห้าระดับห้าระดับ ระดับที่หนึ่งคือ ทิฏฐิวิสุทธิระดับที่สอง กังขาวิตรณวิสุทธิระดับที่สาม มัคคามัคคะญาณทัศนวิสุทธิระดับที่สี่ ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิและสุดท้าย ญาณทัศนวิสุทธิ ปัญญานี้สัมมาทิฏฐินี้ได้ห้าวิสุทธิเนี่ยนะได้ห้าวิสุทธิวิสุทธิแรกวิสุทธิเบื้องต้นคืออะไร ทิฏฐิวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยนะที่เป็นปัญญานั้นชำระอะไร ชำระสัตตูปลัทธิลัทธิว่าเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ แบบไม่ได้ทำปริญญา พันเข้าไปพิจารณาจนละความสำคัญหมายว่าเป็นสัตว์แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่า มีแต่ปรมัตถ์หมดเลยไม่รู้จักสัตว์ก็ไม่ใช่เพราะปรมัตถ์ทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งโวหาร โวหารกับบัญญัตินี่อันเดียวกันพันสภาวะธรรมทั้งหลายปรมัตถธรรมทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่ง โวหารบัญญัติเอาไว้พูดเอาไว้คุยเอาไว้สื่อไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สอนบัญญัติไหม สอนอันบัญญัติที่พระพุทธเจ้าสอนถ้ามีโอกาสจะได้กล่าวครั้งต่อไป แต่ในที่นี้ทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยนะคือความเห็นที่มุ่งชำระ สัตตูปลัทธิอัตตูปลัทธิสัตตูปลัทธิความสำคัญว่าเป็นสัตว์ภายนอกนะภายนอกที่สำคัญว่าเป็นสัตว์ถ้าภายใน อัตตูปลัทธิ ลัทธิว่าเป็นอัตตา ลัทธิว่าเป็นอัตตาสำคัญว่าตนของตนนี่ไม่ใช่ว่าจะละได้ง่ายอันแรกก่อนให้ละความสำคัญว่า เป็นตนเสียก่อน เพราะว่าผู้ที่ไม่ได้ทำปริญญาใช่ไหมสำคัญว่าผมเนี่ยเป็น ตน เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกสิ่งที่รวมๆกันอยู่นี่แหละว่าเป็นตนบางพวกก็ถือนามธรรมทั้งหลายว่าเป็นตนทั้งๆทที่ความเป็นจริงแล้วก็คือ ก็คือนามธรรมและรูปธรรมแต่นามธรรมและรูปธรรมเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งความสำคัญว่า เป็นตนแสดงว่าโดยพื้นฐาน เราไม่ได้ยอมรับในความเป็นรูปนามอะไรเลยใช่ไหม ใจจริงเราไม่อยากจะบอกว่ามันคือรูปนามเราจะบอกว่าเรา หรือจะบอกว่าตนหรือที่เรียกว่าคำว่าเราอะนะแบบภาษาไทยไม่อยากจะบอกว่ารูปนาม อย่างสมมติเราคิดอะไรบอกนี่คือความคิดของฉันฉันเป็นคนคิดเราบอกเออความคิดเป็นนามธรรมที่เกิดจากปัจจัยความคิดนี้ประกอบไปด้วยเจตสิกธรรมทั้งหลายอาศัยวัตถุอาศัยอารมณ์ความคิดเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงหรอกเออความคิดอันนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ อันนั้นยอมรับแบบนี้ว่าความคิดเป็นสังขารธรรมชนิดหนึ่งไม่บอกความคิดของฉัน อันนะอย่ามาล่วงเกินความคิดฉันนะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความคิดอันนี้เนี่ยที่ที่พื้นฐานไม่เคยทำปริญญาความคิดเหล่านี้จึงเป็นที่ตั้งแห่ง ทิฏฐิสำคัญว่าเป็นตน แล้วคนอื่นนะ ความที่เราไม่ได้ทำปริญญาไม่เข้าไปวิจัยในอารมณ์ทั้งหลายก็เลยมีแต่ความสำคัญว่าเป็นผู้อื่นบุคคลอื่นผู้อื่นบุคคลอื่นสำคัญแต่อย่างนี้เสมอ เพราะอะไรเพราะไม่เคยแยกแยะเลยเคยไม่เคยเข้าไปแยกเลย ไม่เคยเข้าไปแยกในองค์ประชุมของสิ่งทั้งหลายอย่างที่กล่าวไปเนี่ยนะว่าผู้ที่จะเจริญกรรมฐานทิฏฐิวิสุทธิเบื้องแรกที่สุดต้องฝึกแบบ ท่านยกตัวอย่างใน สติปัฏฐานสูตร ธาตุบัพพะว่า บัพพะว่าพิจารณากายนี้แหละตามที่ตั้งอยู่ตามที่ทรงอยู่โดยความเป็นธาตุว่าปฐวีธาตุมีอยู่ในกายนี้อาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุมีอยู่ใน กายนี้ พื้นฐานทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยนะที่นั่งกันอยู่เนี่ยธาตุสี่ประชุมกัน ความเห็นอันนี้เป็น ทิฏฐิวิสุทธิเป็นความเห็นที่บริสุทธิ์นะ เห็นว่าธาตุสี่นี่ประชุมกัน นั่งอยู่ธาตุสี่ประชุมกันเดินยืนนั่งนอนเป็นต้นเนี่ยนะ แต่ว่าของเรานี่เห็นอย่างนั้นไหมคนโน้นนั่งอยู่ คนนี้นั่งอยู่เนี่ยนะพี่อีทนั่งอย่างเงี้ยนะเราก็ว่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยโดยที่มาบอกว่าธาตุสี่ประชุมกันโวหารว่า พี่อีทแล้วก็อย่างนี้โวหารเขาเรียกว่านั่งแต่ความเป็นจริงแท้ก็คือธาตุสี่ประชุมกันธาตุสี่เหล่านี้เนี่ยนะเป็นเหตุใกล้แห่ง ปสาทะเหตุใกล้ของตาเหตุใกล้ของหูเหตุใกล้ของจมูกเหตุใกล้ของลิ้นเหตุใกล้ของกายแล้วกายเหล่านี้ตาเป็นที่ตั้งแห่งจิตเห็นหูเป็นที่ตั้งแห่งจิตได้ยินจมูกเป็นที่ตั้งแห่งจิตรู้กลิ่นลิ้นเป็นที่ตั้งแห่งจิต รู้รสกายเป็นที่ตั้งแห่งจิตรับกระทบโผฏฐัพพะหทยะเป็นที่ตั้งแห่งความนึกคิดทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่ง มโนวิญญาณทั้งหลายแล้วก็จิตเหล่านี้เนี่ยนะเมื่อจิตเกิดขึ้นจิตเห็นจิตได้ยินเป็นต้นเนี่ยก็มีผัสสะเกิดร่วมด้วยมีเวทนาเกิดร่วมด้วยมีสัญญาเกิดร่วมด้วยมีเจตนาเกิดร่วมด้วยมีเอกคตาเป็นต้นเกิดร่วมด้วย เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่อาศัยจิตเกิดขึ้น เกิดแต่จิตอาศัยจิตเกิดเรียกว่าเจตสิกธรรมทั้งหลายก็คือพวกเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหลายที่เกิดร่วมกับวิญญาณขันธ์โดยที่มีวิญญาณขันธ์เป็นประธานความจริงเราศึกษาธรรมะตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจฟังออกว่าเออมันมีความหมายว่าอย่างนี้ แต่ทิฏฐิของเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ ความเข้าใจกับทิฏฐิถามว่าเหมือนกันหรือไม่ คือหมายความว่าเช่นอะไรนะ คนอื่นเข้ามาเล่าบางเรื่องให้เราฟังเนี่ยสิ่งที่เขาพูดเราเข้าใจ แต่เราไม่มีความเห็นแบบคนนั้น อันนี้นี่ใช่ไหมมีไหมอย่างเงี้ย เขาเล่าเรื่องอะไรนะเราก็เออฟังเขาที่พูดเขาเข้าใจเราเข้าใจหมดเลยว่าเขาต้องการให้เรารู้อะไร แต่เราไม่ได้อยากรู้แบบเขา นี่ก็ลักษณะเดียวกันเออเนี่ยรูปนามขันธ์ห้านะรูปประกอบด้วยภูตรูปและอุปาทายรูปนามมีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณฟังแล้วเข้าใจเลย แต่เวลาเห็นอารมณ์เราคิดแบบนี้ไหม อันนี้แสดงว่าเราไม่ค่อยเห็นด้วยกับพระพุทธเจ้าสักเท่าไหร่ อันนี้คือพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้เราเข้าใจเลยใช่ไหมว่าพระองค์ให้เรา คิดแบบนี้แล้วเราเห็นด้วยไหมที่จะต้องไปคิดอย่างนี้สมาทานที่จะคิดแบบนี้เลยว่า เห็นด้วย เห็นด้วย สาธุ